โจทย์คือปัจจุบันใช้ CX-5 ดีเซลรุ่นแรกนะครับอยากจะเปลี่ยนเป็นรถ
อ่า
3 แถว 7 ที่นั่ง มีสมาชิกเพิ่มบวกผู้สูงวัยนั่งเป็นครั้งคราวนะครับ
ครับ ครับ
ไม่รีบซื้อครับรอได้ประมาณ 1 ปีขึ้นไป แผนคือตอนนี้ตัวเลือกในใจอันดับหนึ่งคือ Santa Fe ตัวใหม่
อืม
แต่ใจก็อยากจะได้ระบบไฟฟ้า Plug-in Hybrid หรือ BEV ด้วยจอดรถรอเปิดแอร์ได้ไม่ต้องติดเครื่องนะครับคำถามคือ 1 ควรรอดูรถที่กำลังจะออกใหม่เพื่อเปรียบเทียบเพิ่มเติมไหมครับ มีอะไรบ้าง 2 Kia Sorento โฉมใหม่ Plug-in Hybrid กับ Hyundai Santa Fe ตัว Plug-in Hybrid เนี่ยมีโอกาสเข้ามาขายไทยไหมครับ รอนานไหมครับ หรือไม่จำเป็นต้องรอ
ทำไมถึงอยากได้ PHEV เพราะว่าจอดรถแล้วเปิดแอร์ได้ไม่ต้องติดเครื่องรอนานไหม
อืม อืม
ถ้ารอไม่นานไม่ได้รอบ่อยหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ผมว่า Santa Fe ตัวเนี้ยก็จบแล้วนะ
แต่ตัวนี้มันเป็นไฮบริด
ใช่ก็เป็นไฮบริดธรรมดา เพราะ PHEV อย่าลืมว่า
อืม
คุณต้องดูแลสองระบบนะ
ใช่
ไฮบริดก็ต้องดูแลสองระบบ แต่ PHEV เนี่ยตัวแบตเตอรี่มันก็ใหญ่ขึ้นมาอีก
รู้ เออ
เพราะฉะนั้นถ้าวิ่งด้วยความเร็วเท่ากัน PHEV กินน้ำมันกว่า อัตราสิ้นเปลืองจะแย่กว่าตัวไฮบริดธรรมดา
อืม
เดี๋ยวนี้ไฮบริดก็จอดติดแอร์รอได้นะพี่
แล้วก็เออ
เพราะแต่ได้ไม่นานไง PHEV แบตมันใหญ่กว่ามัน
ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้มันจะได้ประมาณครึ่งชั่วโมงโดยเฉลี่ยแต่ไม่รู้ว่าเขานานขนาดนั้นหรือเปล่าไง
ทีนี้คือดูแล้วเนี่ย
อืม
Santa Fe Plug-in Hybrid ผมว่าไม่มา
ผมก็ว่าเขาไม่น่าเอามา คือวันนี้ขนาด Santa Fe ตัวที่เป็น
อืม
HEV เนี่ย
เออ
อืม
ยอดมันก็ไม่ค่อยเดินนะ
อืม
วิ่งช้ามาก
เออ ถ้าเป็นผมนะ
นะ
ผมซื้อเลยไม่รอ
เออเออ
เพราะรอไปแบบรอแบบไร้อนาคตอะ
อืม
ถูก
รอแบบฝันเฟื่องเลยอะลมๆแล้งๆเลยนะ
อืม ถูก
ครับ
เออ